สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เรามีโตโยต้าหัวจรวดมาชี้เป้ากันครับ รายละเอียดคันนี้เป็นรถปี 40 ครับนะ เครื่องก็เป็นตัวเบนซินครับ 2RZ นะติดแก๊สมาแล้วนะครับนะ ก็ ช่วงนี้น้ำมันแพงครับนะใคร พอจะมีความรู้เรื่องการดูแลรักษารถยนต์ที่ใช้แก๊สก็คงไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับใครที่เคยใช้นะก็ รถที่ติดแก๊สเนี่ยมันจะมีช่วงอายุการใช้งานอยู่นะครับนะก็ถ้าใช้แล้วรู้จักดูแลรักษาเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับนะแลกมากับความคุ้มค่านะเพราะว่าน้ำมันช่วงนี้ก็แพงเหลือเกินครับนะใช้แก๊สนี่ก็ ประหยัดไปได้เยอะแล้วครับนะแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรถที่ใช้แก๊สด้วยนะครับ นี่ ก็เครื่องคันนี้ เครื่องยังดีนะครับนะแอร์เย็นครับขับทางไกลได้สบายนะครับนะราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 85,000 บาทครับ ก็สนใจก็ติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้นะ หรือว่าใคร หาไม่เจอนะครับก็จะอยู่มุมล่างขวามือนะครับนะใครที่ดูทางโทรศัพท์นะครับมุมล่างขวามือของคลิปครับจะมีลูกศร ชี้ลงนะครับนะ กดไปตรงนั้นนะครับมันก็จะ เด้งรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาครับจะเห็นตรงติดต่อผู้ขายนะครับลิงก์ Facebook ลิงก์แรกเลยนะก็ล็อกอิน Facebook เข้าไปดูนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะติดต่อเจ้าของ รถได้โดยตรงเลยนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ รถคันนี้ก็อยู่แถวเทพารักษ์ครับสมุทรปราการนะครับ แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจนะ นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ